ไม้ได้ชะโดแล้วเหรอไม้อ่ะ
จะชะโดแล้วเหรอ
เออ
ไม่ไหมมีชะโดติดตัวมาอยู่แล้ว
<laughs> เนี่ยตัวเนี้ยเต็มนะแล้วเราเราเอาไข่ล้อมตรงนู้นนะแล้วไล่มานะ
โอ้ขายไม่มีตะกั่วดิพี่
นะ
หาซื้อตะกั่วไม่มีเลยอะ ไอ้ร้านนั้นก็หมด
เอาไงทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หินนะหินมัด
กินข้าวก่อนนะ
โอ้ไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย เรานี่ไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
ตกรอชะโดหน่อย
มันปลาไล่งับตรงไหน
ตกเต็มเลย แล้วยังไงอ่ะไม่มีหายแล้วยังไง
ไหน
ตะกั่ว
เฮ้ยพี่เจ๋แหเรามีนี่
หวานเอา
ไม่ต้องทุบรถเออ มันหวานได้อยู่แล้ว
หวานแนวเดิม
อืมเดี๋ยวผมลองลองลองตีปลาดูก่อน
เอาไม้ไหนตกลง
นะ
ไม้ไหน
ก็เราหมายนี่แหละหมายนู้นถ้าไปน้ำแห้งแล้วมั้งป่ะเนี่ยพี่เจ มันขาดแล้วล่ะ
จะไปนู่นเหรอ
นี่มันขาดหมดแล้ว
ไม่รู้ก็เอาหลายๆที่แหละ
พี่อยู่นี่เนี่ย
หลายๆที่ลองดู
แจ็คชนะก่อนผมลองตีปลาดูก่อน
แต่เดือดจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่
นี่นี่นี่แม่งอะไรสัวปลาเล็กอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอาหนักๆใส่แม่งเลย
แหม
เสียดายแต่ขายไม่มีทุนเลย
เอาอะไรหินมัดหินมัดได้ไหม
ก็พี่ไปจับไว้อ่ะพี่ต้องไปถ่วงไว้อ่ะ
หาเหล็กหาอะไรได้ไหมล่ะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้แบบ
ร้านหน้าเขื่อนก็ไม่มี
นี่ ไม่เปิดเลยพี่
ก็เดี๋ยวขาออกลองค่อยอันนี้ก็ได้ ได้หาซื้อเสบียงซื้ออะไรเถอะ
พี่เอาสาโทก่อนไหมล่ะ
มีแล้วนะโท
สาโทอะไรอ่ะ
น้ำใสๆเลย
อร่อยดีนะพี่นะ
น้ำใสๆจริงๆนี่แช่เย็นไว้อย่างดีเลย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนดีกว่า
พี่ข้าวเหนียวไก่ย่างก่อนไหม
เดี๋ยวมันจะไม่ได้งานเอางานก่อน
ข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ไหม เอาเอาปลาก่อนใช่ไหม
เอาปลาก่อน หากับแก้มก่อนตอนนี้
ตีปลากันเข้าไปไปตีเบ็ด วนก็ ปลาไม่ห้าวแล้ว แดดร้อนๆปานนี้ จะเป็นปลาผมก็วิ่งหนี
ยังไงนะหนีร้อนไง
มันร้อนอยู่ แจ็คจังหวะตรงไหน
หิวข้าวให้ตอนนั้น
ข้าว
ข้าวมันก็มากินไม่เตรียมอะไรเลย หลุดอะ
แกยังไม่โดนน้ำ
ย่างเที่ยวทางบ่สุดเส้น อย่าเต่าคืนให้คนเขาซา อดเอาเด้ออย่าไหลน้ำตา เมื่อยปานใดก็ทนอดเอา อยู่เมืองนี้เมืองศรีวิไลอยู่ไกลจากบ้านของเฮา เป็นคนชั้นสองขายแห้งคือเก่า แต่บอกเคยท้อต่อวาสนา ยังอดทนเพื่อคนทางบ้าน ยังสู้งานสู่โชคชะตา บอกเคยลืมถิ่นที่จากมา ยังส่งใจ ไปยามบ้านเฮา คือฮอดเด้ คือฮอดอีพอ คือฮอดเด้
แต่นี่ปลาตาบอด โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ปลาตาบอดปลาแจ็ค
ทอดกรอบทอดกรอบได้อยู่
เออ ว่าจะสามสี่ตัวนี่ก็พอต้มแล้วพี่เจ๊
อืมหมานหมานหมานเด้อ
ปลานิลอยู่อยู่เป็นคู่อยู่แล้วก็ได้
อืมหมานหมาน
ฮะ มี
เสบียงแล้วนะเสบียงพร้อมครับ ไงเดี๋ยว ปรับกลยุทธ์ใหม่ เดี๋ยวลองท้องกัน
อืมไอ้แจ็คมันหิวข้าวมันน่ะ
เติมเติมเติมพลังกัน
กินข้าวเลย
อืมเติมพลังกัน
ไปกินข้าวก่อน บ่ายเขาว่ากัน อย่าบอกนะ ไอ้ไม่ได้ปลาไม่กินข้าว อย่าบอกนะมันบอกว่าไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่กินข้าวเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะนี่ มันปั้นข้าวเหนียวจิ้มกินใหญ่
ซื้อที่ไหนมา
ก่อนผมแวะไปหาไปนู่นแหละ จะออกวางไงถ้วย อยากมันได้ถ้วยมาเปล่าวะใส่ถ้วยซะหน่อยจะได้กินง่าย นู้นแหละที่ขี่มามันมันมันปลามันขึ้น ถ้าปลาขึ้นก็พอนี่ มองแบบไม่มีลูกมาแล้วมันจะไปหาซื้อลูกใส่
ไม่พร้อมอะไรเลยมันต้องวันนะเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะซื้อหน้าเขื่อน
ทุบหัวมันอยู่ หน้าเกิดไม่มีผมไปดูแล้ว
อ๋อร้านเปิดใช่ไหม
ร้านหน้าเกิดไม่มีมีแต่ร้านตกปลาร้านคันเบ็ดร้านเบ็ด
ร้านตกปลาไง ไม่ได้เหรอไม่มีเหรอ
ไม่มี
พี่เจเปิดท้ายน่ะ
ทุบหัวมันอยู่เนี่ย แม่งทำอะไรไม่เตรียมพร้อมบอกไปหาข้างหน้าวะนั่น
โอ้ ไอ้นี่มีเวลาทั้งว่างเมื่อวานทั้งวันทำอะไรอย่างนี้
เอออุตส่าห์ให้ว่างทั้งวันเนี่ย
โอ้ไปไว้ไปไว้ เอาแล้วก็ลืมเลยนะ ลืมไอ้ไอ้ข้าว มะขามเปียก
อืม น้ำเป๊ปซี่ส้ม
ยังไงดีปรับกลยุทธ์ใหม่หน่วยซิลเรายังไงดี
ผมก็
หน่วยซิลเรา
เริ่มหวานทาง
หน่วยซิลเรา
ปลามขึ้น
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ใช่ไหม
ไปหมายถึงกลัวมันมีบ่อเดียวกลัวมันแห้งแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาหมายหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนู่น
อืม
เดี๋ยวค่อยไปนู่น
ได้อยู่ตัวไหม
เติมพลังเลย
ปลาได้ไหม
ได้อะไรล่ะ มีแต่ตัวรอดแหหมดเลยเหยียบโดนอยู่ แต่มันออกรอดหมดแหมสี่เซน
อืม
เยี่ยมีแก้วไหมพี่
แจ็คบอกไม่ได้ถอนเลย
ไม่ถอน
ต้องถอนก่อนว่างั้น จะได้มา
ยิ่งถอนยิ่งเลี้ยวเลยมึงว่า
เขาบอกว่า เขาจะเลิก
เลิกอะไร
ตามสลันมาแล้วแหละ
ฮะ
เขาจะอยู่ตามสลัน
ใคร
ครับ
เหล้านะ
เออเขาเออเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้พอเมียพอสลันโพสบอกพอสลันมันเลิกแล้วเมียบอกสาธุแล้วแจ็คแล้วแจ็คล่ะแล้วแจ็คล่ะเมียถามแล้วแจ็คล่ะ
แจ็คเนี่ยนะ
แต่เลิกเหล้าก็เลิกกับเมียดีกว่าบอก
ที่การ์ตูนมันล้อเลียนนะ หน้าผากับเมีย ผม ผมให้เธอได้ทุกอย่างเธอขอมาฉันให้หมด ขอให้เธอเลิกเหล้าทีเมียตกหน้าผา
เมียตายจบ
ลงน้ำไปเลย ต้นนี้นะต้นไม้ที่เป็นพุ่มเดินเดินเห็นไหมมีกาบ กาบเดิน
เขียวๆอ่ะ
อ่า พอยัง บุ๊กมาก โอ้ ถึงสองสามลงเหมือน ไปจอดนู่น ไปไป ก็คือใหญ่อยู่เด้ใหญ่อยู่กลาง
จะเงาะเอียนยางไว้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 
สองตัวนะ
มีแต่ง้ออยู่แต่ที่เป็นแต่ง้ออะไรก็ตัวแง่อยู่
ไม่ไม่ขับเลย
เอียกดิ
เปรียบกัน เปรียบเปรียบ เปรียบเปรียบเยอะ
จะเอากระชังกันมาไหมเนี่ย
แต่เงาะคืออะไรชะโดหรือช่อน
ช่อน
โอ้
คนพ่อคนแม่ปลาช่อน
สุดยอดครับ
ชะโดตัวหนึ่ง
ฝีมือจริงๆอ่ะ
นั่งจอบเอา
แน่เลย
เออนั่นแหละ
จอบอ้วน
เดี๋ยวกินน้ำเดี๋ยวนั่งรถเดี๋ยวผมพาไปฝั่งนู้น
กินนะกินท่ากันเอา
เดี๋ยวป้าลงครับ
เบียร์สักป๋องเอา เขาชวนเนี่ยลากอ่ะแต่ก็
เขาชวนลากแบ่งปลากัน
แบ่งปลาให้
ได้ปลาเลยอ่ะ
ช่อน
พี่เขาชวนลาก
แม่งหวานจังวะ
เอาแล้วเอาไปขังไว้ไหนน่ะ
ฮะ
เอานั้นไปขังไว้ไหน
นู่นน่ะ
ไม่แง่ข้างล่างอ่ะ
ล่างไหน
นี่ข้างล่างเนี่ย ตีวันพี่วะ
ชวนตีวันเหรอ
เนี่ย
เขาชวนแบ่ง
พี่เขาชวนพี่เขาชวนแล้วแบ่งปลากันว่างั้นเขา
เขาชวนแบ่งปลา
ตรงไหนตีเข้านี่เหรอ
มีเขาเนี่ยเนี่ยเขามีแหนะ
ไม่เขาเขาขึงไว้แล้วเขาลากมาแล้วเขาไม่มีคนช่วยเขาเลยบอกช่วยตรงนี้เดี๋ยวไปแบ่งปลากัน
เขาขึงไว้แล้วเขา ไม่ช่วยเดี๋ยวน้องเขามาคนนึง
ตีนี่ตีลงมานี่เหรอ
ตรง บ้านเขาวน
ช่วยกันแล้วก็เดี๋ยวแบ่งปลาว่างั้น
พากันไปไหนสองคนเขาอ่ะ
ไป หว่านแหทางนู้นมั้ง ได้ช่อนมาสองตัว ติดใจ
เร็วเจ้ามากี่ตัวนะ
สองตัว
ตัว
หลุดไปอ่ะไอเนี่ย
บอด พี่ดูตามยัง
คืออะไรไอเนี่ย
ฮะ
ที่มันกระโดดออกอะ
ปากกายดิ
ปลากาย เบลอเลย เหรอ กระโดดข้ามไปเลย เสียดายเนาะ
น่าจะประมาณสามโลอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามโล
ได้ตัวที่ผมเห็นยังอยู่นะใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนะ
นี่เมื่อกี้ชนอยู่แจ็คตรงนี้
ฮะ
ชนชนดังอยู่ตรงนี้
เอา ขยับตีนเข้าสักหน่อย
นี่ตัวกำลังตุ้มตีนเข้าอยู่
เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นมาฝั่งนี้
เชฟอ้วนครับวันนี้เชฟอ้วน เมนู ต้มปลาคอใช่ไหมเรียกปลาคอเนาะ
อืมหัวปลาคอ
ปลาคอยักษ์ครับนี่สุดยอด
ลากมาแล้วเนาะนี่ลากไป
ต่อตาแห
เห็นแล้วดิว่า
ม้วนไป อืม เรือครับ
ไปปรุงทีหลังปลามาลง
มะขามเปียก
เดี๋ยวไปใส่
เดี๋ยวค่อยใส่ใช่ไหม
ปลาลง ปลาปลา
หื
ปลา ได้ตรงไหนมาพี่ตัวนั้น
นู่นน่ะแกไป ทอดหวานแหอือ
ปลาขอใหญ่
มักไปมักมะขามใส่ยัง
ยัง
ว่าแล้ว
สูตรอ้วนบอกว่าใส่ทีหลัง
โอ้ยเขาใส่พร้อมกันนี่มะขามอ่ะ
เอา
เก็บไว้ทำไม
สูตรใครสูตรมันเอา เออเออเออ
ไม่ละลายแหละแต่มีมะนาวอยู่ดู
เออ แต่ง้อคุณสูตรไหนเนี่ย
เกลือได้ใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
เรือบอกหาห้องมันจบแล้วนะมัวแล้ว
แต่ขามกำนึง
ไอ้ คราวที่แล้วไง
โอ้หลักหน้ามะขาม
แดงแดง
เอา เอาแจ็ค
นะนี่ ต้นมาธรรมชาติ
หอมบัว ว่ากูหยิบหอมแดงมาด้วยไม่ไม่ค้าไม่ได้ใส่ไว้กูหรอวะ ฮะ
ขาดหอมแดงนั่นว่าแล้ว
ไม่ใช่ผมว่าผมหยิบเอาเอาซื้อมาด้วยแล้วแต่ไม่ค้าไม่ได้ใส่ให้แน่เลย ไปซื้อที่ไอ้ตลาดนัดอ่ะ
อืม
ผมหยิบรวมรวมมาแสดงว่าแม่ค้าไม่ได้ใส่ให้ แม่ค้าไม่มั่ว เป็นแม่ค้าแม่ง
นี่ทำอยู่ที่เดียวกันหมดเลยป่ะพี่
ก็อยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ทอดครับอันนี้เมนูทอด
ก็ก็ไฟแล้วไผ่
แสดงว่าหนีลูกหนีเมียมาหมดเลยเนี่ย
ปีกระโปดไปหนีลูกหนีเมียกัน
แจ็ค
นี่เมียมาแจ็ค
ผมไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
คุณสารภาพมานะ
ไม่มีหรอกหนีเมีย ไปไหนเราก็ต้องเขียนใบขออนุญาตออกจากบ้านก่อน
ขอขอแล้วใช่ไหม
ขออนุญาตออกนอกพื้นที่เหรอ
เอาเลยนอกพื้นที่
ถึงกี่โมง limit ถึงกี่โมง work ถึงกี่โมง
ต้องระบุเวลา
work permit ถึงกี่โมง
แม็กที่สองทุ่มห้ามเกินสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่กับเที่ยงคืน
ครับ
ไปกลับเที่ยงคืน หัวเราะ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 นั่น
โอ้ยพี่ก็ว่าไปกับเที่ยงคืน
ตีหนึ่งกูไล่ไปแม่งนั่งกินเบียร์กันอยู่เซ้ย
อือฮึ
กลับไปกูหลับกูนอนเลย
เดี๋ยว
ว่าเขาดึก
เดี๋ยวห้าโมงเขาต้องไปแล้ว
ฮะ
เมียบอก
เมียไม่ได้ตาม
เมียไม่ได้ตามไม่ไม่บังคับว่ากลับแต่ว่าห้าโมงต้องไปรับ
เมียไม่ว่างรถของเมียมีไหมน่ะมีอยู่ไหน
แต่ห้าโมงต้องไปส่งลูกว่างั้น
เมียโทรมาบอกว่าไม่ได้บังคับให้กลับ
อือฮึ
แต่เมียเอารถไปล้าง
เมียรถไปล้าง
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่ารถจะได้ประมาณห้าโมงครึ่งแต่ลูกเรียนห้า
อือ
เอ้าแล้วทำไมไม่ล้างแต่เที่ยงอ่ะ
โมง แต่จ้า
แล้วเมียแล้วเมียทำอะไร
แต่ลูกเรียนห้าโมง
เออ
แต่ไม่ได้บังคับเพราะ
แล้ว
ก็คือพูดง่ายแบบคันนั้นรถไม่ว่างแล้ว
ฉะนั้นต้อง แต่ให้ไปส่งลูกไปโรงเรียนหน่อย
เอาแล้วเมียทำอะไร
ก็เอารถไปล้างไง
เมียรถ รถรถไม่อยู่รถอีกคันนึงได้ละได้ห้าโมงเลย
อ๋อ
จักรวาล เดี๋ยว
ก็ยัดเยียดตลอดเลยเนี่ย ยังไม่หิวเลยจะกินน้ำอยู่เนี่ย
ก็ไม่น่ากลัวนะเมียแต่ทำไมขัดไม่ได้กันเลย
ไม่ได้ขัดผมไม่ได้ขัด ผมไม่ได้ว่านี่
ที่กูเมียผมไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกผมใช่ไหม
อืม
เออไปส่งลูกไปโรงเรียน
ผมเป็นห่วงลูก
แก่ตัวก็ได้น้ำขุ่นๆเนาะ
พี่เหรอพี่เอาให้ตายเลยพี่นะพี่เอาน้องให้ตายเลยนะ
แจ็ครักเมียใช่ไหมแจ็ค
โอ้รักที่สุดแล้ว
เอาครับ
แกมีคนเดียวในโลก
อืม
เป็นเหมือนกันทุกที่นะ
อืม โอ้ยชอบคำนี้เลยเดี๋ยว
เบื่อ
ระบบเหมือนไม่พี่
คนที่ไหนจังหวัดไหนก็ช่างจังหวัด
ไม่เหมือนระบบแบบเขาเซตมาทั้งโลกเลยนะว่าต้องเป็นบล็อกเดียวกันหมดอ่ะ เออใช่
เฮ้ยเมียกูใจดี
อืม
เมียกูใจดีเมีย
คือถ้าเบื่อขัดขัดขึ้นมานี่มันจะมีผลกระทบเลย
กูมานี่เมีย นะ
อือฮึ
เจ๊หยิบมีดมีด
กระทบ
นะไม่เจ๊
ฮะ
เมียผมใจดีเนี่ยผมมานี่เมียผมไม่ว่าอะไรเลย
อ่าฮะ เออ
เมียผมยังให้มาเลยเมียผมใจดี
อืม
เดี๋ยวต้องกลับลงเวลานะ เดี๋ยวญาติมีดเป็นมีดบาดกูอยู่
ไอ้เอ่อเงาะนิ้วนะครับ
เราคือบอกเอามีดบากมาละ
ผมไม่กินนิ้วนะ
เขามีแต่ปาดข้างนอก
เออ
ไอคนเกาหลี
บ้านสอนแต่แบบนี้
ไปอยู่เกาหลีมาเปล่า ไอคนเกาหลีมันชอบเวลาหั่นอะไรมันหั่น
เขาเออทำไมเขาชอบเอา
เขาต้องปาดเข้า
ตัวนะเมื่อกี้วะ
ทำไมชอบเข้าตัวนะ
อย่างนี้ปาดเข้าตัวเพราะว่าถ้าปาดนี่มันพุดไปถ้าปาดเนี่ยมันยั้งได้ไง
เออ
มันฝืนๆยังไงไม่รู้อ่ะผมว่า
เอ้ย ถ้าไปอย่างนี้มันจะโดนคนอื่นถ้ามาอย่างนี้โดนตัวเองไม่เป็นไร
เออ
ถ้ามาอย่างนี้มันจะยั้งยังไงแล้วมันฟุดเข้าตัวเลยน่ะ
เออ
จอดแล้ว
อืม
หลุดมือ
แกล้งแกล้งพี่เจ๊เปล่าวะ
หลุดมือหลุดมือ
เดี๋ยวลูกพี่เครื่องเอานะ
นี่ไม่ได้หรอก ที่ทนได้
กล้องจะดุ้งเนี่ย มาอยู่ไลฟ์ไป
โอ้จะเปลี่ยนไม้อยู่เนี่ยหกพันเนี่ยล้อไอ้นี่เราไปเอาเลย ซื้ออะไรเนี่ย
ตั้งโบราณ
มีเนี่ย เปลี่ยนแล้วถอดนี่ออกเอานี่ใส่แทน
บอกชั่วโมงละหมื่น
วันที่สิบสิบกว่าเนี่ยไปเอา
คือทอดแต่น้องเธอโอ้เน่บ่น้องคำว่าเราที่สองเรารวมใจอยาก
แพงตัวมาเลย
เคยลอยเข้ามารวมเกินคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ย คิดทอ เหลือเกิน ผู้สาวเอ่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ย
โอ้เอาเทใส่นี่ แมงตะพีก็เอามา
เออพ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 อ
พอพอเอาเทใส่นี่พ่อ
ความผิดใครความผิดใคร
ไอ้แจ็ค มันเอาแต่หม้อมาเนี่ยไม่เอาตะพีมาเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไป
ดีแล้วมันได้หม้อ
อืม
เราอ่ะมี
ดีแล้วมันได้หม้อ
หม้ออย่างเดียวอะเรา
พอดีมั้ง
เดี๋ยวยัง
เนี่ยแจ็ค
อยากเปรี้ยวมะนาวเพิ่ม พริกผงมีข้าวเหนียวมี
แล้วเอาถุงก่อนเลย
อย่าลืมปลานิลตัวหนึ่งเด้อพันในทอดเด้อ
นะ
เอาปลานี้ลงมา
วันสุดใดอ่ะ
ผมยืนกินก็ได้ครับนี่ถอยมานี่คือให้ยืน
เนี่ย
ได้นั่งก็นั่งเลย
เอาน้ำมันนี้ ด้วย กินปลาช่อนเนี่ย เอก
แห้งหม้อไปแล้วครับ
แห้งแกงแดงแล้ว
โอ้ดูผลงานพี่เงาะ เบิดหม้อ
เยี่ยมนะตัดยอดยอด
กิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้าโอ้ยไม่เคยไปมากินมากินน้ำข้าวปลาเถอะ
นี่หัวปลาอะไรหัวปลาช่อนเหรอ
หัวปลาโด
ดูตาบอดไหมน่ะ
ไม่มีใครสนใจปิ้งไก่เลยครับ
ใช่ครับ
ได้ปลาโดด้วย
อืม
โอ้แน่นอนเลย
แล้วก็คราวแล้วก็ได้ชะโดเนาะตัวใหญ่
เออตอนที่เราได้ชะโดตัวหนึ่ง
อืม
ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง
แซ่บ
ที่ลูกบ่ได้อยู่ดูแล ถ้าลูกเด้อพ่อเด้อแม่ ลูกสิคืนเมื่อบ้าน เมื่อที่ชีวิตมันดีกว่าเก่า